بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ท่านพี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลายครับ หลังจากที่เราได้เรียนรู้กันไปในบทเรียนข้างต้นนะครับถึงบรรดานบีและบรรดารอซูลที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวเอาไว้ในอัลกุรอานและผู้ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาไม่ได้กล่าวเอาไว้ในอัลกุรอาน คราวนี้ในหมู่บรรดานบีและบรรดารอซูลนั้นนะครับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลามิได้ให้พวกท่านเหล่านั้นเนี่ยอยู่ในสถานะเดียวกันนั่นหมายความว่าในหมู่ของบรรดานบีและบรรดารอซูลทั้งหมดนั้นมีนบีที่มีความประเสริฐมากกว่าบรรดานบีอื่นๆอัลลอฮฺตะอาลากล่าวเอาไว้ในกุรอานบอกว่าติลกัรรุซุลฟัฎฎลนาบะอฎฮุมอะลาบะอฎอัลลอฮฺบอกว่าบรรดารอซูลเหล่านั้นเนี่ยเราได้ยกฐานะให้แก่รอซูลบางท่านเหนือกว่ารอซูลบางท่านนั่นหมายความว่าในหมู่บรรดารอซูลและบรรดานบีเองมีผู้ที่มีความประเสริฐมากกว่านะครับโดยในเชคฮาฟิซอัลฮะกามีรอฮิมะฮุลลอฮุตะอาลาท่านจึงถามคำถามข้อที่เก้าสิบสี่บอกว่ามันฮุมอุลุลอัซมิมินัรรุซุลนั่นหมายความว่ารอซูลท่านใดกันเป็นรอซูลที่มีความประเสริฐมากที่สุดและอุลุลอัซมีในที่นี้นะครับยังหมายถึงรอซูลที่มีความอดทนนะครับซึ่งได้รับบททดสอบมากที่สุดและมีความอดทนมากที่สุดเชคตอบบอกว่าฮุมคอมซะตุนซะกะรอฮุมุลลอฮุอัซซะวะญัลละอะลันฟิรอดิฮิมฟีมอฎิอัยนิมินกิตาบิฮิอุลุลอัซมีจากบรรดารอซูลเนี่ยมีอยู่ห้าท่านอัลลอฮฺตะอาลากล่าวเอาไว้ในอัลกุรอานสองที่ด้วยกันนะครับที่แรกอัลลอฮฺตะอาลากล่าวเอาไว้ในซูเราะห์อัลอะฮซาบพระองค์กล่าวบอกว่าวะอิซอะคัซนามินันนบียีนมีซากะฮุมวะมินกะวะมินนูฮ์วะอิบรอฮีมวะมูซาวะอีซาบนิมารยัมอัลลอฮฺตะอาลากล่าวบอกว่าและจงระลึกถึงขณะที่เราได้รับเอาคำมั่นสัญญาจากบรรดานบี อัลลอฮฺตะอาลาได้รับเอาคำมั่นสัญญาหมายความหมายความว่าบรรดานบีต่างให้คำมั่นสัญญากับอัลลอฮ์ว่าจะรักษาว่าจะอดทนว่าจะต่อสู้ในหนทางของพระองค์และหนึ่งในบรรดานบีที่ให้คำมั่นสัญญากับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอย่างหนักเนี่ยคือใครพี่น้อง คือท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมท่านนบีนูฮ์ท่านนบีอิบรอฮีมท่านนบีมูซาและท่านนบีอีซาอะลัยฮิมุสศอลาตุวัสสลามดังนั้นอันนี้เป็นอายะห์แรก ในอีกอายะห์หนึ่งอัลลอฮฺตะอาลากล่าวไว้ในซูเราะห์อัชชูรอบอกว่าชะรอะละกุมมินัดดีนิมาวัศซาบิฮินูฮุวัลลซีเอาฮัยนาอิลัยกะวะมาวัศซาวะมาวัศซัยนาบิฮิอิบรอฮีมวะมูซาวะอีซาอันอะกีมุดดีนวะลาตะตะฟัรกูฟีอัลลอฮฺตะอาลากล่าวบอกว่า อัลลอฮฺตะอาลาได้ทรงบัญญัติ ได้ทรงบัญชาได้ทรง สั่งใช้ ใช่ไหมครับพวกเจ้า สั่งใช้ในเรื่องของอะไรในเรื่องของศาสนาซึ่งสิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงสั่งใช้พวกเราได้ทรงบัญญัติสิ่งต่างๆให้แก่พวกเราเนี่ยคือประชาชาติของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเหมือนกับสิ่งที่พระองค์ได้ทรงสั่งใช้ ท่านนบีนูฮ์อะลัยฮิสสลามและก็เหมือนกับสิ่งที่พระองค์ได้ทรงประทานลงมาให้แก่เจ้าและก็เหมือนกับคำสั่งใช้ที่เราได้ทรงสั่งใช้อิบรอฮีมมูซาอิสากี่ท่านละพี่น้องห้าท่านอัลลอฮ์บอกว่าคำสั่งใช้เหล่านี้เป็นคำสั่งใช้เดียวกันที่พระองค์ได้ทรงสั่งใช้บรรดานบีทั้งห้าท่านนั่นก็คืออันอะกีมุดดีนให้พวกเจ้านั้นรักษาศาสนาให้พวกเจ้ายึดมั่นอยู่ในศาสนาที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงสั่งใช้และอย่าได้แตกแยกกันในเรื่องของศาสนาฉะนั้นสองอายะนี้เป็นสองอายะที่อัลลอฮ์ตะอาลากล่าวถึงนบีและรอซูลทั้งห้าท่านและพระองค์ได้กล่าวไว้ในซูเราะห์อัลอะฮ์กอฟบอกว่า ฟัศบิรกะมาซอบรอุลุลอัซมิมินัรรุซุลดังนั้นเจ้าจงอดทนเหมือนดังการอดทนของบรรดาอุลุลอัซมิคือบรรดารอซูลที่ประเสริฐและมีความอดทนมากที่สุดฉะนั้นนี่คือเรื่องของอุลุลอัซมิคำถามถัดมาเชคถามบอกว่ามันอัวลุรุซุลใช่ไหมครับฉะนั้นเรารู้แล้วว่าในหมู่บรรดานบีเนี่ยนะครับมีรอซูลนบีทุกท่านไม่ได้เป็นรอซูลนะแต่รอซูลทุกท่านเป็นนบีนั่นหมายความว่านบีท่านใดที่เป็นนบีเนี่ยนบีเหล่านั้นมีความประเสริฐมากกว่าบรรดาผู้ศรัทธาแล้วแต่ในหมู่บรรดานบีเนี่ยหากว่าใครได้รับตำแหน่งที่เป็นรอซูลด้วยรอซูลจะมีความประเสริฐเหนือกว่านบีเชคจึงถามบอกว่าแล้วใครเป็นรอซูลท่านแรกเพราะเรารู้จักกันว่านบีท่านแรกคือใครพี่น้อง คือท่านนบีอาดัมอะลัยฮิสสลามแต่เชคถามบอกว่าแล้วรอซูลท่านแรกล่ะคือใครเชคตอบว่าอัลวะลุฮุมบะอดัลอิคติลาฟ นูฮุนอะลัยฮิสสลามนะครับรอซูลท่านแรกหลังจากที่เกิดการแตกแยกขึ้นเกิดความขัดแย้งขึ้นในหมู่มนุษย์เนี่ย คนแรกที่ถูกส่งมาเป็นรอซูลคือท่านนบีนูฮ์อะลัยฮิสสลามดังที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลากล่าวบอกว่าอินนาเอาไฮนาอิลัยกะแท้ที่จริงเราได้วะฮีมายังเจ้ากะมาเอาไฮนาอิลานูฮิวันนบียีนะมินบะอดีเหมือนดังที่เราได้วะฮีมายังนูฮ์และบรรดานบีก่อนหน้าเขาดังนั้นอัลลอฮฺตะอาลากล่าวถึงท่านนบีมุฮัมมัดซึ่งท่านรอซูลเป็นรอซูลเป็นนบีและเป็นรอซูลและอัลลอฮฺตะอาลาก็กล่าวว่าพระองค์ได้ทรงวะฮีมายังท่านนบีมุฮัมมัดและพระองค์ก็ได้ทรงวะฮีมายังท่านนบีนูฮ์ฉะนั้นนี่จึงเป็นอายะห์ที่ยืนยันว่าท่านนบีนูฮ์เป็นรอซูลท่านแรกและอัลลอฮฺตะอาลากล่าวไว้ในซูเราะห์ฆอฟิรอีกบอกว่ากัดดะบัตกับละฮุมกอมุนูฮิวัลอะฮซาบุมินบะอดิฮิม นะครับอัลลอฮ์บอกว่าในหมู่กลุ่มชนบรรดาพวกมุชริกีนมักกะเนี่ยพวกเขาได้ปฏิเสธ ใช่ไหมครับปฏิเสธต่อท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมแต่ก่อนหน้าที่พวกเขาจะปฏิเสธต่อท่านนบีมุฮัมมัดเนี่ยมีกลุ่มชนอีกหลายๆกลุ่มชนใช่ไหมครับที่เคยปฏิเสธต่อบรรดานบีและบรรดารอซูลมาแล้วดังเช่นกลุ่มชนของท่านนบีนูฮ์และบรรดาอะฮซาบคือไพร่พลต่างๆกลุ่มต่างๆที่รวมกันที่ปฏิเสธต่อบรรดานบีและบรรดารอซูลที่ถูกส่งมาก่อนหน้าท่านนบีนูฮ์อะลัยฮิสสลามดังนั้นในอายะนี้ทำให้พวกเรารู้ว่ามนุษย์เนี่ย ตั้งแต่ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาส่งท่านนบีอาดัมอะลัยฮิสสลามมาเป็นมนุษย์คนแรกเป็นนบีคนแรกแล้วเนี่ยช่วงตั้งแต่ท่านนบีอาดัมอะลัยฮิสสลามเนี่ย มาเรื่อยๆเนี่ยบรรดามนุษยชาติเนี่ยอยู่บนความถูกต้องทั้งหมดอยู่บนสัจธรรมทั้งหมดอยู่บนความดีงามอยู่บนการเชื่อฟังอัลลอฮ์และนบี คือท่านนบีอาดัมอะลัยฮิสสลามและท่านนบีอิดรีสอะลัยฮิสสลามอยู่บนการให้เอกภาพต่ออัลลอฮ์ไม่มีการทำชีริกเกิดขึ้นบนหน้าแผ่นดิน ใช่ไหมครับจนกระทั่งว่าเกิดการแตกแยกขึ้นในหมู่มนุษย์อัลลอฮฺตะอาลาจึงส่งท่านนบีนูฮ์มาและเป็นรอซูลท่านแรกโดยนี้เชคจึงถามในคำถามข้อเก้าสิบหกบอกว่ามะตากานัลอิคติลาฟเกิดความขัดแย้งในหมู่มนุษย์เมื่อไหร่นะครับท่านอับดุลลอฮ์อิบนุอับบาสท่านกล่าวบอกว่ากานะบัยนะนูฮินวะอาดัมอะชะเราะกุรูนกุลลุฮุมอะลาชะรีอะตินมินัลฮักฟัคตะลฟู ฟะบะอะซัลลอฮุนนบียีนมุบัชชิรีนวะมุนซิรีนท่านอับดุลลอฮ์อิบนุอับบาสรอฎิยัลลอฮุอันฮุมากล่าวบอกว่าระหว่างท่านนบีอาดัมและท่านนบีนูฮ์เนี่ยเป็นระยะเวลายาวนานถึง หนึ่งพัน ปีสิบศตวรรษเนี่ย หนึ่งพัน ปีแปลว่าพวกเขาอยู่บนสัจธรรมอยู่บนบทบัญญัติเดียวกันอยู่บนการให้เอกภาพต่ออัลลอฮ์เหมือนกันไม่มีชีริกเกิดขึ้นเลย จนกระทั่งว่าเวลาผ่านล่วงเลยไปพันปีแล้วเนี่ยมนุษย์หันไปกราบไหว้ สิ่งอื่นนอกจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลามนุษย์ทำชิริกต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอัลลอฮ์ตะอาลาจึงส่งใครมาพี่น้องส่งรอซูลท่านแรกมาคือท่านนบีนูฮ์อะลัยฮิสสลามอัลลอฮ์จึงบอกว่าแล้วพระองค์จึงได้ส่งนบีมาเพื่อมาแจ้งข่าวดีและมาเพื่อเตือนให้ระวังถึงการลงโทษหลังจากที่อะไรหลังจากที่มนุษย์เกิดความขัดแย้งเกิดความแตกแยกในศาสนาของพระองค์นั่นเองดังนั้นท่านพี่น้องผู้ศรัทธาที่รักทั้งหลายครับนี่ก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับของการศรัทธานะครับและเป็นส่วนหนึ่งที่พวกเราทุกคนจำเป็นจะต้องศรัทธาอย่างเชื่อมั่นต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั่นก็คือการศรัทธาต่อบรรดานบีและบรรดารอซูลเพราะถ้าหากว่าเราไม่เชื่อมั่นไม่ศรัทธาอย่างแน่วแน่แล้วเราจะไม่ใช่คนที่มีอีมานต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอย่างแท้จริงนะครับศ็อลลัลลอฮุอะลานบีนะมุฮัมมัดวะอะลาอาลีฮิวะศอฮบิฮิวะซัลลัม